เก้าสิบจุดห้า สมาร์ทเรดิโอ ขึ้นข่าวมหาชนเอเนจีเก้าสิบจุดห้า
ครับ เดี๋ยวจะมีการไลฟ์สดผ่านทาง Facebook Live ของผมนะครับ
กับผาวุฒิวีรพงศ์มิตรหา
ในรายการคุยสบายสไตล์มิสเตอร์เฮา
ข่าวมือที่ขอขอบพระคุณนะคะ
ครับเก้านาฬิกา
สายทิ้ง
คุณมีส่วนรู้เห็นเกี่ยวกับคดีฟอกเงิน ถ้าคุณบริสุทธิ์ใจ
หลอกคุยตัดสายทิ้งหมายเลขที่ท่านเปิดใช้ถูกนำไปใช้ทำเรื่องผิดกฎหมาย
สักครู่นะครับพอดี อ่าตะกี้ jingle ขึ้นมา <laughs> นึกว่าเข้ารายการแล้วนะครับ
ตัดสายทิ้ง
อีกอีกสักครู่หนึ่งนะครับตอนนี้ก็ไลฟ์สดผ่านทาง
มิจฉาชีพ
Facebook Live ของทาง
เจอเบอร์แปลกหลอกคุยตัดสายทิ้ง
ผมนะครับมิสเตอร์เฮานะครับวีรพงษ์อัสดรธีรยุทธ์นะครับ
ด้วยความห่วงใยจากธนาคาร
ใน Facebook ส่วนตัวนะครับเพราะว่าถ้าผ่านทาง
ให้เงินในบัญชี
Facebook Live ของทางสถานี
เปิดใช้โหมด My More Secure Plus ธนาคารออมสินธนาคารเพื่อสังคม
ในช่วงที่ผ่านมายังไม่สามารถที่จะไลฟ์สดได้นะครับ แต่ว่าทางสถานีก็มีการไลฟ์สดผ่านทาง
กันภัย
อ่า YouTube Streaming นะฮะที่ช่องมิติข่าวเก้าสิบจุดห้าเช่นกันนะครับ
ประกันภัยประกันภัยที่ครอบคลุมทุกไลฟ์สไตล์
สามารถติดตามรับฟังรายการได้
ก็มีทิป
หลากหลายช่องทางเช่นกันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นแอปพลิเคชันของทาง Smart Bomb นะครับ แล้วก็ สมาร์ทบอม ดอท ซี โอ ดอท ที เอช นะครับแล้วก็ขึ้นหน้าปัดวิทยุนะครับ
ทิพยประกันภัยคุ้มครองครบ
เก้าสิบจุดห้า นะครับที่เป็นคลื่นกระแสหลักนะครับกับรายการคุยสบายสไตล์มิสเตอร์เฮานะครับ
พี่ทิพดูแลคุณนะครับสนใจซื้อประกันภัยคลิก
ถ้ามีข้อผิดพลาดประการใดไปกลับได้โปรดให้อภัยผมมิสเตอร์เฮาด้วยนะครับ
จริงใจกับคุณ
ก็จะพยายามปรับปรุงพัฒนารายการให้ดียิ่งยิ่งขึ้นไปนะครับวันนี้ก็เป็นวันเสาร์
โรงพยาบาลแพทย์ประสาทอี เอ็ม ซี
นะครับที่
โรงพยาบาล
อ่ายี่สิบเอ็ด นะครับ กันยายนนะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด
ภาพตรวจคัดกรองมะเร็ง
นะครับ ก็เช้า เก้าโมงถึง สิบโมงนะครับ พบกับรายการดีๆนะครับมิสเตอร์เฮาออนแอร์นะครับกับรายการคุยสบายสไตล์มิสเตอร์เฮานะครับ
โดยแพทย์เฉพาะทางศัลยกรรมตกแต่งเช่นเสริมจมูกแก้
วันนี้ผมก็ตั้งกล้องแล้วก็มีการผ่านระบบซูมด้วยนะครับ แล้วก็ไลฟ์สดผ่านทาง Facebook Live ของวีรพงษ์อัสดรธีรยุทธ์นะครับ
ไลฟ์ ร้านเดือนดีโทร
สามารถติดตาม
สอง
คลิปนะครับ ได้หลากหลายช่องทางเลยนะครับ ทางสตรีมมิ่งของทาง YouTube Channel นะฮะที่ช่องมิติข่าวเก้าสิบจุดห้าหรือรับฟังทางคลื่นหน้าปัดวิทยุนะครับที่เป็น
และศูนย์เก้าสี่ ห้าสามศูนย์สองห้าห้าสอง ชัยโยชัยโยชัยโย
เมนกระแสหลักนะครับ ของทางรายการคุยสบายสไตล์มิสเตอร์เฮานะครับ
มาแล้วเปิดแล้วน้ำดื่มคุยสบาย
ที่ออกอากาศสดทางมิติข่าว เก้าสิบจุดห้า นะครับหรือว่าทางแอปพลิเคชันของทาง Smart Bomb
มีความสุขสดชื่นชื่น ใจ เริ่มต้นที่ดีกับน้ำดื่มคุยสบายในสไตล์สบายสบาย
นะครับได้หมดเลยนะครับช่องทางต่างๆที่เราเตรียมไว้มากมายเลยนะครับ กับรายการคุย
และครอบครัวคุยสบายสไตล์
สบายสไตล์มิสเตอร์เฮานะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งรายการที่พบกันในช่วงเช้านะครับ
คุยสบาย
หลังจากที่ย้ายมาจากช่วงบ่ายสองถึงบ่ายสามทุกวันเสาร์นะครับ ก็จัดมา สิบสี่ ปีจะเข้า สิบห้า ปีแล้วนะครับ
เบอร์แปลกตัดสายทิ้ง
เราก็พยายามปรับปรุงพัฒนารายการให้ดียิ่งยิ่งขึ้นไปนะครับ กระแสตอบรับในช่วงที่ผ่านมาต้องยอมรับว่าดีขึ้นอย่างต่อเนื่องเลยนะครับ
สายทิ้ง
ก็ได้รับความเมตตากรุณาจากท่านผู้ฟังท่านผู้ชมจากหลากหลายช่องทางเลยนะครับ
อย่าตกใจตัดสายทิ้ง
ไม่ว่าจะทางอ่า Facebook ส่วนตัว Facebook ของทางสถานี YouTube ที่ช่องทางสถานี YouTube ของผมที่ช่อง BCC Channel เอฟ เอ็ม เก้าสิบจุดห้า ชื่ออาจจะยาวนิดนึงนะครับ ก็เลยทำให้อาจจะ ค้นหายากหน่อยนะครับ แต่ว่าถ้า search หาคำว่าคุยสบาย
ประกันภัยนึกถึง
สไตล์มิสเตอร์เฮาหรือว่า BCC Channel มีเอฟเอ็มเก้าสิบจุดห้าด้วยนะครับ
ภัยที่ครอบคลุมทุกไลฟ์สไตล์
เพราะว่าจริงๆแล้วของผมเป็นสถานีข่าว BCC Channel นะครับ แต่ถ้าเราไป search ดูเดี๋ยวจะมี BCC Channel
ทิปหรือซื้อของได้ไม่ตรงปกก็ยังมีทิป
อ่า ที่ที่แตกต่างกันนะครับ แต่ของผมก็เลยเพิ่มเป็น BCC Channel เอฟ เอ็ม เก้าสิบจุดห้า นะครับ
พี่ทิปดูแล
มันก็เลยทำให้ยาวขึ้นไปอีกนิดหนึ่งนะครับ เว็บไซต์ก็จะมีสองเว็บนะครับ แต่เว็บของ บี ซี คอมมิวนิเคชั่น ดอท เน็ต ผมก็ให้น้องที่ช่วยดูแลเรื่องเว็บไซต์ช่วยแก้ให้อยู่นะครับ เพราะว่ามันไม่เข้าใจเหมือนกัน เวลาเรา search หานะครับ หรือว่าเราแชร์ลิงก์ของทาง บี ซี Communication
ตรวจสุขภาพตรวจคัด
หรือ search เข้าไปใน Google นะครับ
เรื้อรัง
แรกๆเรากดเข้าไปมันจะเข้าหน้าอื่นตลอดเลยนะครับ ทำให้ไม่สามารถที่จะเข้าไปที่หน้า บี ซี
เช่น เสริมจมูก
Communication ของผมได้นะฮะ ผมก็พยายามประสานกับทางน้องที่ช่วยดูแลเรื่องเว็บไซต์ให้ช่วยช่วยหา
ที่ไลฟ์
สาเหตุให้หน่อยนะครับ ว่าเกิดอะไรขึ้นนะครับ เพราะว่าทำให้เราพลาดช่องทางในการเข้าถึง บี ซี
ศูนย์ห้าแปด
Communication ของผมด้วยนะครับ ซึ่งเป็นเว็บแรกเลยนะครับ ที่สมัยก่อนผมทำเกี่ยวกับ พี อาร์ แล้วก็
มาแล้วนะคะรายการ
ผมสร้างอีกเว็บหนึ่งก็คือบี ซี ซี Channel
สบายสไตล์มิสเตอร์ฮาวพบกับ
นะครับ .net นะครับก็เน้นเรื่องข่าวเรื่องอะไรต่างๆของผมด้วยนะครับก็สามารถติดตามได้หลากหลายช่องทางนะครับ
ข่าวจากทีมข่าวมืออาชีพ
นี่ก็จะเข้า
ข่าว ข่าว
รายการแล้วนะครับ พอดีเข้า jingle ของเสียงคุณแม่อยู่นะครับ
สมาร์ทเรดิโอขึ้นข่าวมหาชนเอเนจี
ครับสักครู่นะครับ
เก้าสิบจุดห้า ขอขอบพระคุณนะคะ
เก้านาฬิกาสิบห้านาทีนะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการคุยสบายสไตล์มิสเตอร์เฮานะครับ ช่วงรักรถรักพลังงานรักเศรษฐกิจนะครับ กับผมนะครับมิสเตอร์เฮานะครับ วีรพงษ์อัสดรธีรยุทธ์นะครับ ปาวุฒิธีรพงศ์นะครับ ทางมิติข่าว เก้าสิบจุดห้า Smart Radio นะครับ คลื่นข่าวมหาชนนะครับ ต้องกราบสวัสดีครับท่านผู้ฟังครับกราบสวัสดีครับท่านผู้ชมครับกราบขอบคุณมากๆเลยนะครับ ที่ให้ความเมตตากรุณากับรายการคุยสบายสไตล์มิสเตอร์เฮานะครับ พบกันตั้งแต่เวลา เก้าโมงถึง สิบโมงนะครับ ทางคลื่นหน้าปัดวิทยุนะครับ ที่เป็น main กระแสหลักนะครับ ของทางคลื่น เก้าสิบจุดห้า คลื่นข่าวมหาชนนะครับ Energy เก้าสิบจุดห้า นะครับ แล้วก็มีการไลฟ์สดผ่านทาง อ่า ตอนนี้พอดีทางสถานีนะฮะ ไม่สามารถที่จะไลฟ์สดผ่านทาง Facebook ไลฟ์ได้นะครับ แต่ว่าก็ใช้อีกช่องทางหนึ่งคืออ่า YouTube Streaming นะครับ เข้ามาที่ช่องอ่า มิติข่าว เก้าสิบจุดห้า ได้เช่นกันนะครับ ทางสถานีก็จะลิงก์จาก YouTube มาที่ช่อง Facebook ของทางมิติข่าว เก้าสิบจุดห้า เช่นกันนะครับ สามารถที่จะพิมพ์คอมเมนต์ พิมพ์อะไรต่างๆ ได้ช่วยแนะนำรายการได้ที่ช่องมิติข่าว เก้าสิบจุดห้า ที่ทาง YouTube Channel ได้ด้วยนะครับ หรือว่าผมจะพยายามเข้ามาดูที่ช่องมิติข่าวนะครับ ที่เป็น Facebook เหมือนกันนะครับ เผื่อจะได้กราบเรียนตอบท่านผู้ฟังท่านผู้ชมได้ในหลากหลายช่องทางเช่นกันนะครับ ก็พยายามพัฒนาในหลากหลายช่องทางนะครับ วันนี้ก็เลยเสริมอีกหนึ่งช่องทางก็คืออ่ามีการจัดผ่านทาง นี้ด้วยนะครับ ก็ Facebook Live ส่วนตัวของผมด้วยนะครับ ที่ขึ้น เก้าสิบจุดห้า นะครับ ก็กับรายการคุยสบายสไตล์มิสเตอร์เฮานะครับ พบกันตั้งแต่เวลาบ่ายสองนะ ขอโทษนะครับ เก้าโมงถึงสิบโมงนะครับ ก็เป็นเวลาดีๆนะครับ ต้องกราบขอบพระคุณนะครับ คุณป้าแฟนรายการท่านหนึ่งนะครับ พอดีเมื่อวานนี้ท่านโทรมาหาผมนะครับ ที่เบอร์มือถือนะครับ น่าจะเป็นเบอร์ที่ผมลงเกี่ยวกับสปอตน้ำนะครับ ท่านก็บอกว่าท่านดีใจมากๆเลยนะครับ พอดีในช่วงที่ผ่านมาเป็นเดือนแล้วนะครับ ท่านหารายการผมไม่เจอนะครับ พอดีท่านเดินทางไปที่ต่างประเทศนะครับ ที่อเมริกานะครับ แล้วเพิ่งกลับมานะครับ ไปอยู่อเมริกาได้เดือนกว่าๆเนี่ยฮะ กลับมาแล้วก็มาหาขึ้น เก้าสิบจุดห้า ช่วงของผมจัดไม่เจอนะครับ ท่านก็บอกว่าท่านเป็นแฟนรายการประจำเลยนะครับ แล้วก็ให้ความเมตตากรุณากับผมมากเลยนะครับ แล้วก็ให้กำลังใจผมเมื่อวานนี้นะครับ ช่วยอวยพรในเรื่องต่างๆนะครับ ขอบพระคุณคุณป้ามากเลยนะครับ ท่านอายุ แปดสิบ กว่าแล้วนะครับ ท่านก็ ช่วยให้คำแนะนำแล้วก็บอกว่าเออตอนนี้จัดอยู่ที่เวลาไหนผมก็บอกว่าอ๋อตอนนี้ย้ายมาเป็นเก้าโมงถึงสิบโมงทุกวันเสาร์นะครับยังเหมือนเดิมนะครับวันเสาร์แต่หนึ่งชั่วโมงไม่ใช่พอดีคุณป้านี่ว่าจัดทุกวันใช่ไหมฮะแต่ผมบอกว่าอ๋อเหลือแค่วันจัดวันเสาร์เหมือนเดิมนะฮะแต่เป็นเก้าโมงถึงสิบโมงนะฮะก็ต้องกราบขอบคุณคุณป้านะครับท่านบอกว่าท่านเป็นแฟนรายการ ประจำตลอดเลยนะครับแล้วก็ติดตามรายการผมเสมอมาเลยนะครับต้องขอบคุณมากนะครับแล้วก็พอดีท่านโทรมาอีกครั้งหนึ่งก็เลยขอเบอร์ที่ทางสถานีด้วยนะครับท่านอาจจะประสานไปทางสถานีในเรื่องบางอย่างด้วยนะครับผมก็ให้เบอร์ท่านไปนะครับเมื่อวานนี้นะครับก็ดีใจนะครับช่วงเช้าท่านโทรมานะครับแล้วท่านก็ดีใจที่ว่าเอ่อท่านหาคลื่นที่ช่วงผมจัดไม่เจอผมก็บอกยังอยู่ครับคุณป้ายังอยู่แต่ว่าย้ายเป็นเก้าโมงถึงสิบโมงนะครับแล้วท่านก็พอดีเดินทางไปต่างประเทศนะฮะแล้วก็ไปอยู่เป็นเดือนนะฮะพอกลับมาก็จะมาฟังรายการก็อ่าไม่ไม่เจอผมนะครับก็เลยโทรเข้ามาต้องกราบขอบคุณนะครับแฟนรายการประจำนะครับจากหลากหลายช่องทางเลยนะครับเอ่อ ถ้าผมทำผิดพลาดประการใดไปได้โปรดให้อภัยผมด้วยนะครับผมก็จะพยายามปรับปรุงพัฒนารายการให้ดียิ่งยิ่งขึ้นไปนะครับเพื่อให้ให้อ่าสามารถที่จะหนึ่งขายโฆษณาได้ด้วยใช่ไหมครับเจาะกลุ่มท่านลูกท่านผู้ฟังท่านผู้ชมได้มากขึ้นด้วยใช่ไหมครับแล้วก็เข้าถึงกลุ่มเป้าหมายได้มากขึ้นใช่ไหมครับในการช่วยโปรโมทผลิตภัณฑ์และช่วยนำเสนอข่าวใช่ไหมครับแต่ตอนนี้อาจจะไม่เหมือนสมัยก่อนใช่ไหมครับเพราะว่าท่านผู้ฟังบางท่านท่านก็ให้คำแนะนำมาท่านแบบท่านชอบสไตล์แบบอย่างที่ผมจัดอยู่เนี่ยนะฮะคือให้ show off ความเป็นตัวตนของมิสเตอร์เฮานะฮะแล้วผมก็โชว์แบบไม่มี no รูปแบบนะฮะผมอยากพูดอะไรผมก็พูดนะครับเพราะว่าถ้าผมไปพูดตามที่มีแบบเป็นแบบแผนเป็นอะไรเงี้ยแล้วมันจะติดขัดแล้วก็อาจจะกระแสตอบรับอาจจะสู้แบบที่เราอยากจะใส่อะไรลงมาให้ท่านผู้ฟังท่านผู้ชมหรือว่าจากประสบการณ์ใช่ไหมฮะเราก็จะได้แชร์ในประสบการณ์ได้แล้วก็มีโอกาสได้ไปทำข่าวได้ไปเจอแหล่งข่าวหลายๆท่านได้รับข้อมูลที่แบบ เราคุยกันเป็นอาจจะเป็นภาษาพูดแล้วกันนะครับแล้วก็มานำเสนอในการเสนอข่าวแต่สะท้อนวิถีของการ การการดำรงชีวิตในแต่ละวันใช่ไหมครับอย่างที่ผมเคยเสนอในเรื่องของบัตรทองใช่ไหมครับแล้วก็การยกเลิกใบส่งตัวใช่ไหมครับก็มีประชาชนหลายๆท่านนะครับแหล่งข่าวหลายๆท่านก็เห็นช่วงหลังๆผมไม่ได้พูดถึงเรื่องใบส่งตัวแล้วใช่ไหมครับท่านก็บอกว่าเออทำไมช่วงนี้ไม่พูดถึงใบส่งตัวใช่ไหมครับเพราะว่ามันก็ยังเป็นประเด็นอยู่ใช่ไหมครับที่บอกว่าเราจะใช้สิทธิ์ได้ทุกที่สามสิบบาทรักษาได้ทุกที่ในกรุงเทพมหานครแต่จริงๆแล้วเออมันก็ต้องแบ่งเป็น ปฐมภูมิใช่ไหมฮะทุติยภูมิตติยภูมิใช่ไหมครับแต่ว่าสำหรับกลุ่มท่านผู้ฟังท่านผู้ชมที่เป็นผู้ป่วยที่ต้องเข้าโรงพยาบาลประจำหรือว่ามีโรคเรื้อรังใช่ไหมฮะหรือว่าอาจจะเป็นโรคไตโรคตับโรคอะไรต่างๆใช่ไหมฮะที่เราจะต้องเดินทางต่อไปที่โรงพยาบาลเลยใช่ไหมครับเราก็พยายามอยากจะลดขั้นตอนโดยการที่ว่าเออเราจะได้ ไม่ต้องไม่ต้องไปขอใบส่งตัวที่ปฐมภูมิใช่ไหมครับแล้วเราก็เห็นโครงการทีแรกบอกว่าละบัตรประชาชนใบเดียวรักษาได้ทุกที่ทุกโรคใช่ไหมครับเราก็ดีใจนึกว่าเออสุดท้ายแล้วเราไม่ต้องไปปฐมภูมิแล้วใช่ไหมครับแต่ว่าเราไม่สามารถที่จะยกเลิกระบบแบบว่าประกันเหมือนกับคล้ายๆประกันหมู่นะครับเท่าที่ผมได้คุยคุยกับแหล่งข่าวหลายๆท่านก็หมายถึงว่าสปสชอาจจะให้เป็นงบเป็นก้อน สำหรับผมอาจจะผู้ป่วยหนึ่งท่านใช่ไหมครับที่เป็นสมาชิกให้กับทางปฐมภูมิที่นี้ใช่ไหมครับอาจจะได้เดือนหนึ่งอ่าต่อต่อต่อผมหนึ่งคนคนไข้หนึ่งคนเดือนละห้าสิบบาทใช่ไหมครับก็คือเหมือนกับเป็นเหมาจ่ายเดือนหนึ่งอาจจะเหมาจ่ายให้ประชาชนที่ไปลงทะเบียนใช้สิทธิ์ของปฐมภูมิแห่งนี้อ่าปีหนึ่งหกร้อยบาทต่อหนึ่งคนใช่ไหมครับแล้วเราก็เข้าใจขั้นตอนตรงนี้เราก็นึกว่าเออถ้าถึงตอนนั้นที่มีโครงการสามสิบบาทรักษาทุกที่ทุกโรคแล้วก็ใช้บัตรประชาชนใบเดียวเราก็นึกว่าเออถ้ามันลดทอนตรงนี้ใช่ไหมฮะแล้วเราก็เอาบัตรประชาชนเนี่ยเราไปเข้าโรงพยาบาลที่เรารักษาสิทธิ์บัตรทองอยู่แล้วมันก็ลดขั้นตอนในการเดินทางไปขอใบส่งตัวลดขั้นตอนจุกจิกอะไรจิปาถะเต็มไปหมดเลยใช่ไหมครับกับนโยบายรัฐที่ออกมาในเรื่องรักษาได้ทุกที่ทุกโรคสามสิบบาทใช่ไหมครับเข้าถึงสาธารณสุขได้มากขึ้นช่วยอำนวยความสะดวกให้ประชาชนได้มากขึ้นเราก็ดีใจใช่ไหมครับแต่จริงๆแล้วมันไม่ใช่เป็นอย่างนั้นเพราะว่าเท่าที่มาศึกษาข้อมูลดูใช่ไหมครับมันยังต้องต้องแบ่งเป็นระบบโอเคปฐมภูมิที่ท่านภาครัฐสปสชออกก็เป็นแบบนี้ใช่ไหมครับว่าเราไปรับยาที่ร้านขายยาได้ทันตกรรมได้อ่าบางทีกายภาพอะไรได้หรือว่าโรคต่างๆสามารถเข้าปฐมภูมิที่ไหนได้ก็คือก่อนหน้านั้นในช่วงก่อนต้นปีใช่ไหมฮะเราก็ที่มีออกรณรงค์ให้สามารถไปปฐมภูมิที่ไหนก็ได้ใช่ไหมครับแล้วก็ตอนหลังก็มามีการเรื่องเซ็ตโทเงินเรื่องอะไรต่างๆที่ผ่านมาแล้วก็มาเรื่องสติ๊กในเรื่องของการขอใบส่งตัวแล้วก็มาไม่ให้ไปขอที่สาธารณสุขแล้วใช่ไหมครับแต่ว่าข้อดีกับข้อเสียของการไปขอใบส่งตัวที่สาธารณสุขกับที่ปฐมภูมิมันแตกต่างกันใช่ไหมครับเพราะว่าปฐมภูมิที่เราเคยไปขอมาเนี่ยเขาจะให้สูงสุดอย่างมากก็ครั้งละวันแล้วเงื่อนไขก็เยอะมากแล้วแต่ละครั้งจะมีเงื่อนไขว่าไปขอได้วันไหนวันไหนบ้างแล้วไปขอแต่ละครั้งก็จะต้องเอาใบใบคล้ายๆใบส่งตัวเนี่ยถ่ายสำเนาด้วยแล้วก็ไปให้คุณหมอที่เราไปรักษาที่โรงพยาบาลเซ็นแล้วก็เอาใบนั้นกลับมาส่งคืนให้เขาด้วยตามที่ขั้นตอนต่างๆใช่ไหมครับแล้วก็ถ้าเงื่อนไขบางทีเราขอหลายครั้งถ้าหมอนัดหลายที่ก็ต้องต่อรองดูซึ่งท่านก็บอกว่าท่านเจ้าหน้าที่ก็ส่วนใหญ่ก็จะบอกว่าทำตามหน้าที่ใช่ไหมครับที่ได้รับมอบหมายมาก็จะให้เราครั้งละวันแล้วก็มีเงื่อนไขต่างๆอาจจะต้องมอบอำนาจให้ลูกหลานหรืออะไรอย่างเงี้ยฮะเอาบัตรประชาชนไปไปขอใบส่งตัวแล้วอาทิตย์หนึ่งออกได้วันไหนวันไหนบ้างใช่ไหมครับมันก็ไม่สามารถที่จะไดเรกเหมือนกับรักษาได้ทุกที่ทุกโรคจริงๆใช่ไหมครับเราก็มีความหวังว่าเออถ้านโยบายบัตรประชาชนใบเดียวรักษาได้ทุกที่ทุกโรคเข้ามาใช้ก็ดีนะฮะเราก็ตั้งความหวังแต่สุดท้ายแล้ว จะใช้ได้เฉพาะปฐมภูมิใช่ไหมครับ คืออย่างเหมาจ่ายที่เป็นแบบทุติยภูมิตติยภูมิเนี่ยฮะก็คือเหมือนกับต้องเป็นปฐมภูมิส่งต่อให้ใช่ไหมครับ แต่ถ้ามีขั้นตอนที่ง่ายกว่านี้หรือว่าประชาชนหรือว่าท่านผู้ฟังท่านผู้ชมที่ได้รับความเมตตากรุณาที่ง่ายกว่านี้ช่วยแนะนำมาในรายการได้นะครับ เพื่อจะได้ช่วยประชาสัมพันธ์อีกแรงหนึ่งนะครับ ให้กับทางหน่วยงานรัฐและสปสชแล้วก็ท่านประชาชนใช่ไหมฮะว่าเออตอนนี้มันง่ายขึ้นแล้วนะเราไปขอใช่ไหมอาจจะไปร้านขายยาแล้วให้เขาทำใบส่งตัวก็ได้ยิงผ่านระบบหรืออะไรต่างๆที่ตามที่เราได้อ่านข้อมูลซึมซับข้อมูลมาใช่ไหมครับแต่ว่าเราก็อยากจะแบบว่าถือบัตรประชาชนใบเดียวไปเลยเพราะเราเป็นโรคเรื้อรังนู่นนี่นั่นเราสามารถที่จะเลือกได้ใช่ไหมครับแบบ first priority ให้กับประชาชนใช่ไหมครับยังไงทางหน่วยงานรัฐก็ต้องแบบ ช่วยจ่ายให้กับประชาชนอยู่แล้วใช่ไหมครับในเงื่อนไขตามสิทธิ์ของบัตรทองของผู้ป่วยแต่ละท่านใช่ไหมครับแต่ทำไมเราไม่สามารถที่จะบล็อกไอ้ตัวตติยภูมิเข้ามาด้วยฮะเรายังใช้ระบบแบ่งเป็นเหมาจ่ายสำหรับส่งต่อไปที่โรงพยาบาลใช่ไหมครับแล้วมีระบบรักษาแบบสปสชที่ ชำระให้กับผู้ป่วยในใช่ไหมฮะแล้วก็ระบบปฐมภูมิที่เราบอกว่าเออตอนนี้เราใช้บัตรประชาชนใบเดียวเข้าได้ทุกที่ในกทมเริ่มที่หน่วยงานไหนหน่วยงานไหนแล้วจะมีการลอนช์ออกมาใช่ไหมครับแต่ว่า มันก็ยังต้องมีติดเงื่อนไขใบส่งตัวตามที่เราได้เช็คข้อมูลดูใช่ไหมครับสุดท้ายแล้วก็หนีไม่พ้นเรื่องไปขอใบส่งตัวต่อไปใช่ไหมฮะซึ่งตรงนี้ฮะมีประชาชนหลายๆท่านก็เรียกร้องกันมาว่าเอออยากจะให้ยกเลิกไปนะใช่ไหมฮะแล้วเห็นผมไม่ได้พูดนานก็บอกว่าเออคุณเฮาถ้าพอมีโอกาสก็ช่วยนำมาเล่าสู่กันฟังอีกทีหนึ่งนะหรือไม่ก็อย่างน้อยๆเลยใช่ไหมครับก็อำนวยความสะดวกให้เรากลับไปสาธารณสุขก็ได้ใช่ไหมครับอย่างเคสที่ผมเจอเองโดยประสบการณ์ที่ผ่านมาเนี่ยขณะเราได้ศึกษาอย่างท่านผู้ว่าบอกว่าเออให้อนุญาตใช้ใบส่งตัวของทางสาธารณสุขจนครบสัญญาก่อนใบนั้นนะฮะสมมติหมดสามสิบกันยาแต่พอเอาเข้าจริงๆเราไปใช้เนี่ยทางโรงพยาบาลที่ที่บอกอะไม่ได้นะฮะเราต้องกลับไปขอปฐมภูมิตามเงื่อนไขทางสปชชบอกมานู่นนี่นั่นบอกมาซึ่งเราไม่มีข้อต่อต่อรองอะไรเลยและสุดท้ายประชาชนหลายๆท่านสมมุติแบ่งเป็นสามกลุ่มที่ได้คุยกันหนึ่งก็บอกว่าก็ต้องทำใจในเมื่อเราจะรักษากับระบบนี้เราก็ต้องยอมไม่ว่าอะไรเกิดขึ้นเราก็ต้องยอมสองเราก็เปลี่ยนไปโรงพยาบาลรัฐหรือว่าโรงพยาบาลเอกชนถ้าเราพอมีงบสามขอได้ไหมว่าเออเราไม่อยากไปปฐมภูมิได้ไหมบางทีการจราจรติดขัดการเดินทางไปไม่สะดวกขอไปแบบสาธารณสุขได้ไหมสี่เพิ่มอีกนิดนึงขอเข้าโรงพยาบาลเลยได้ไหมใช่ไหมฮะจะได้ลดขั้นตอนลดค่าใช้จ่ายเพราะว่าตอนนี้มันเป็นภาระเยอะนะครับในการใช้จ่ายท่านผู้ป่วยญาติท่านผู้ป่วยข้อ บางทีเราหาเงินไม่พอกับการเดินทางไปรักษานะครับ และการป่วยนี่มันก็ทรมานอยู่แล้วใช่ไหมครับ แล้วเรายังมาเพิ่มขั้นตอนให้ประชาชน ก่อนหน้านู้นผมจำได้เลยนะฮะ สมัยก่อนที่ออกโครงการ สามสิบ บาทรักษาได้ทุกโรคใช่ไหมครับ สมัยก่อนตอนที่ยุคอ่ารัฐบาลก่อนๆหน้านั้น ตอนที่ออกนโยบายนี่ผมยังไปยืนให้ ฟังสัมภาษณ์กับท่านอ่าผู้ใหญ่เลยนะฮะ แล้วก็มอง แล้วก็หลังจากนั้นก็ใช้สามสิบ บาทมา แล้วอยู่ดีก็มีการเปลี่ยนกฎมาต้องไปขอเป็นปฐมภูมิ ขอใบส่งตัวใช่ไหมครับ แล้วเราก็แบบไม่รู้จะทำยังไง เพราะในเมื่อเราถูก บีบด้วยข้อกฎต่างๆใช่ไหมฮะ แล้วเราก็ต้องเหมือนกับจำยอมภาวะจำยอมใช่ไหมครับ แล้วทำไมเราไม่สามารถที่จะสมมติว่าสปสชเหมือนกับ เราใช้เป็นประกันรวมได้ไหมฮะ เราให้บริษัทประกันเลยที่เขามาเหมา ใช่ไหมครับ ต่อหัวประชาชนหนึ่งนี้ แล้วสปสชก็จ่ายให้กับบริษัทประกันเลยใช่ไหมครับ แล้วเราก็สามารถเดินทางเข้าไปที่ปฐมภูมิก็ได้ เดินทางไปที่ทุติยภูมิก็ได้ เดินทางไปที่ตติยภูมิก็ได้ โดยที่แบบแบบเหมาจ่ายก็ได้ อาจจะเพิ่มอีกนิดนึงได้ไหม แล้วเราอาจจะต้องช่วยยังไงได้ไหมใช่ไหมครับ เพราะตอนนี้เราก็พยายามเป็นประชาชนที่ดีช่วยเต็มที่อย่างเรื่องภาษี เราก็ยื่นเสียภาษีไม่รับเงินคืน เราก็พยายามช่วยแวตเราก็จ่ายแบบเต็มที่มาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วใช่ไหมครับ ไม่ว่าภาษีมูลค่าเพิ่มภาษีต่างๆ ภาษีน้ำมัน ทุกอย่างนี้เราก็พยายามเป็นประชาชนที่ดีในการช่วยเหลือภาครัฐในการสร้างรายได้ให้ภาครัฐเพื่อกลับมาตอบแทนให้กับประชาชนที่เป็น first priority ในการได้ใช้สิทธิ์ขั้นพื้นฐานในการรักษาพยาบาล ในการเข้าถึงการศึกษาในการเข้าถึงแหล่งข้อมูลต่างๆใช่ไหมครับ เราก็อยากจะใช้ตรงนี้ แล้วก็บัตรประชาชนตอนนี้ก็ทันสมัยมากเลยใช่ไหมครับ เราใช้บัตรประชาชนใบเดียว เราลดขั้นตอนได้ไหมฮะ อย่างที่บอกนะฮะ แล้วเราก็พยายามให้เปลี่ยนระบบเลยใช่ไหมครับ ไม่ต้องแบบว่าเออเราจ่าย หัวละห้าสิบบาทให้กับทางสปสชไปจ่ายกับทางปฐมภูมิ แล้วก็เราก็ไปขอแล้วไปต้องวิ่งไปวิ่งมา เราก็สู้ให้แบบเป็นบริษัทเอกชนที่ทำประกันได้ไหม เหมาจ่ายเลย แล้วเราก็เข้าถึงโรงพยาบาลเลย เข้าถึงปฐมภูมิเลย เข้าถึงหน่วยงานไหนเลยใช่ไหมครับ ได้ไหมเปลี่ยนอย่างเงี้ยฮะ บางทีแบบแบบที่เราเห็นใช่ไหมฮะ อย่างผมทำบริษัทสมัยก่อนเอกชน มีประกันหมู่ใช่ไหมฮะ ครั้งหนึ่งก็เบิกได้พันหนึ่งหรืออะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมฮะ ถ้าเกินกว่านั้นเราก็จ่ายส่วนต่างนิดๆหน่อยๆใช่ไหมฮะ เพราะว่าอย่างสิทธิบัตรทองเนี่ยมีส่วนต่างเยอะเหมือนกันนะครับ อย่างคุณแม่ผมตอนนั้นฟอกไตแล้วยังไม่ได้ใช้สิทธิ์ใช่ไหมครับ เราก็ต้องเสียนะฮะที่เข้าโรงพยาบาลก็ครั้งละ สองพัน ก่อนหน้าที่จะมาใช้สิทธิ์สปสชที่ขอไปก็ครั้งละพันห้าใช่ไหมครับ มันก็จะเป็นค่าใช้จ่าย ค่าเส้น ค่าทำเส้น ค่านู่นนี่นั่นใช่ไหมฮะ บางทีมันก็จะมีเงื่อนไขว่าเกิน อ่าสิทธิ์บัตรทองเหมือนกันเราก็ต้องจ่ายใช่ไหมครับบางอย่างอยู่ในสิทธิ์เราก็ไม่ต้องจ่ายถ้าบางอย่างเกินสิทธิ์เราก็ต้องจ่ายเพิ่มใช่ไหมครับตรงนี้ก็โอเคเราก็ต้องยอมจ่ายอยู่แล้วใช่ไหมครับอย่างหลังสุดที่ก่อนคุณแม่จะเสียชีวิตใช่ไหมครับที่คุณหมอนัดให้ไปทำอ่าส่องกล้องใช่ไหมครับพอส่องกล้องใช่ไหมฮะเราก็ต้องยังโชคดีตอนนั้นผมยังใช้ใบส่งตัวที่ของทางสาธารณสุขวัดหงส์ได้แต่หลังจากที่คุณแม่เสียก็ผมก็ไปตรวจก็ไม่ได้แล้วคุณพยาบาลเขาคุณเจ้าหน้าที่เขาก็บอกว่าต้องใช้ใบ ใบส่งตัวของทางปฐมภูมิใช่ไหมครับแล้วผมก็ต้องกลับบ้านแล้วท่านก็มีคุยกันประสานทั้งหมดท่านจะพยายามส่งเรื่องผมขึ้นไปอีกชั้นหนึ่งไปคุยให้แต่ผมกลับไปก่อนซึ่งท่านก็บอกว่าจริงๆเวลาคุยกันท่านก็บอกให้ผมต้องต้องไปขอใบส่งตัวที่ปฐมภูมิใช่ไหมฮะถ้าอย่างเคสคุณแม่อยู่นี่ก็เราเราจะต้องวิ่งอย่างเงี้ยไหนจะพาผู้ป่วยไปโรงพยาบาลไหนจะพาผู้ป่วยไปขอใบส่งตัวถ้าผู้ป่วยไม่สะดวกเราไปขอเองใช่ไหมครับเราก็ต้องเตรียมเอกสารให้พร้อมเพราะว่าบางทีไปปฐมภูมิแล้วลืมปัจจัยสำคัญคือบัตรประชาชน ใช่ไหมฮะก็ต้องวิ่งหลายรอบเหมือนกันนะฮะบางทีเราก็เผลอเลอหรือว่า ประมาทนะฮะหรือว่าบางทีเราเรา เก่งอ่ะแล้วเราก็ลืมอย่างเคสคุณพ่อผมอะฮะที่ ตอนนั้นตรวจเจอว่าเป็นโรคร้ายใช่ไหมครับเสร็จแล้วคุณพ่อก็รักษาที่โรงพยาบาลอ่ารัฐบาลแห่งหนึ่งนะฮะแต่ตอนนั้นสิทธิ์ที่เป็นบัตรทองอยู่อีกที่หนึ่งยังไม่ได้เคยใช้สิทธิ์นะฮะแต่ว่าพอดีไปตรวจที่แถวคลองสานกับคุณแม่เราก็จ่ายเงินเองใช่ไหมครับเสร็จแล้วคุณหมอก็ตรวจว่าเออมันมีเหตุการณ์อย่างนี้อย่างนี้นะก็เลยเอาใบเจาะเลือดเอาใบอะไรต่างๆพร้อมกับเขียนใบว่าให้ช่วยส่งตัวเข้าที่โรงพยาบาลหน่อยใช่ไหมครับเราก็ไปทำให้เรื่องให้คุณพ่อย้ายไปใช้สิทธิ์ของทางปฐมภูมิแล้วนะฮะกับโรงพยาบาลในเครือเสร็จแล้วเราก็มาปฐมภูมิพอไปปฐมภูมิท่านก็ดูรายละเอียดเสร็จท่านบอกว่าต้องไปกลับไปขอประวัติ ยังไงก็ต้องกลับไปขอประวัติใช่ไหมฮะเพราะเราวิ่งกลับไปขอประวัติกว่าจะไปประสานกับอาจารย์หมอได้กว่าจะวิ่งไปเอาเอกสารได้ใช่ไหมฮะเราก็ต้องให้คุณน้าคุณแม่เข้าไปเราไปรอท่านไปหาที่จอดรอท่านเสร็จแล้วก็รีบมาที่ปฐมภูมิ ท่านก็บอกเตรียมเอกสารให้เรียบร้อยแล้วเราก็ฉีกช้อนะครับเหมือนกับประมาทเลินเล่อนะฮะทำนู่นทำนี่แบบไม่ได้เตรียมความพร้อมให้ละเอียดรอบคอบสุดท้ายเราลืมบัตรประชาชนไปคุณเจ้าหน้าที่ก็บอกว่าคุณป้าคุณป้ามาทุกๆครั้งเนี่ยคุณป้าต้องเตรียมบัตรประชาชนมานะแต่เอกสารทุกอย่างเนี่ยเขาจำได้ว่าเป็นของคุณพ่อผมเตรียมไว้แล้วอยู่ในแฟ้ม แค่ติดเรื่องบัตรประชาชนใบเดียวต้องไปเอามาให้ท่านดูต้องตีรถกลับไปพาคุณแม่กลับมาบ้านแล้วก็ตีรถกลับไปเพื่อเอาบัตรประชาชนคุณพ่อมาให้เขาดูเสร็จแล้วก็เอาใบส่งตัวท่านบอกท่านเขียนให้เรียบร้อยแล้วคือบางอย่างเนี่ยไม่มีอารมณ์มารวยเราก็เข้าใจนะฮะเดี๋ยวพอทำผิดพลาดไปท่านก็กลัวโดนฟ้องกลัวอะไรต่างๆแต่ว่าไอการเหมารวมตรงนี้ที่แบบทางจ่ายว่าเออหัวละห้าสิบบาทห้าสิบบาทหรืออะไรหรือเปล่าเราผมไม่รู้นะฮะแต่ว่าผมเคยคุยอะไรข่าวเขาบอกประมาณนี้เราสู้เอาตรงนี้จ้างเป็นบริษัทประกันใช่ไหมให้เหมารวมเหมือนกันได้ไหมใช่ไหมฮะแล้วเราก็ใช้สิทธิ์อย่างเงี้ยฮะเข้าโรงพยาบาลเลยเข้าอะไรได้เลยได้ไหมใช่ไหมครับอย่างเงี้ยมันก็จะสมบูรณ์แบบ ใช้แบบบัตรประชาชนใบเดียวรักษาได้ทุกที่ทุกโรคเลยใช่ไหมฮะและพอส่วนเพิ่มเราก็จ่ายเพิ่มใช่ไหมครับถึงถึงถึงจะต้องจ่ายเพิ่มมันก็ไม่สนุกนะครับเพราะว่าบางครั้งมันก็เป็นหมื่นนะฮะอย่างคุณแม่ผมทำเส้นทีนึงก็หลายหมื่นนะฮะเราก็ต้องหาเงินมาใช่ไหมครับค่าคุณหมอค่าหยุกยาค่าอะไรต่างๆเนี่ยฮะมันก็ในยุคที่วิกฤตเศรษฐกิจอย่างผมเนี่ยเจอมาทุกๆท่านอาจจะ อ่ามีช่องทางที่ดีกว่าผมแต่ผมไม่มีช่องทางที่ดีกว่านี้นะฮะแล้วเป็นหนี้เป็นสินเนี่ยแล้วก็ต้องหาเงินมารักษาด้วยนะฮะมันเป็นความผิดพลาดของเราเองที่เราบริหารเงินไม่เป็นมันหนักและเหนื่อยแล้วก็เครียดใช่ไหมฮะมันก็ทำให้เราอาจจะประมาทเลินเล่อเผลอเลอได้บางทีนะฮะและเรื่องเอกสารนี่ก็สำคัญนะฮะต้องเตรียมไว้แบบเป็นแฟ้มเป็นปึ้งเลยนะฮะเตรียมไปเผื่อถ้าสมมติว่าอารุ่มอร่วยก็เออโอเคไม่ต้องใช้สำเนาถ้าอารุ่มอร่วยใช้ใบจริงท่านถ่ายให้ก็ได้แต่ถ้าบางที่ท่านสติ๊กท่านไม่ยอมถ่ายให้คุณก็ต้องเสียสิทธิ์ในการต่อคิวโรงพยาบาลรัฐหรือโรงพยาบาลอะไรต่างๆเท่าที่ท่านผู้ฟังท่านผู้ชมอาจจะเคยมีประสบการณ์วิ่งไปถ่ายเอกสารข้างนอกแล้วเอาเอกสารเข้ามายื่นใหม่มันก็ยิ่งต่อทำให้คิวยาวจากแทนที่ท่านจะอาจจะกลับบ้านบ่ายโมงเที่ยงเที่ยงบ่ายโมงอาจจะเป็นบ่ายสองบ่ายสามแล้วถ้าติดพักเที่ยง โอ้โหมีครั้งหนึ่ง ท่านเจ้าหน้าที่ไปพักเที่ยงชั่วโมงหนึ่งผมก็ไปถามเอกสารโอ้โหวันนั้นวีนใหญ่เลยนะฮะผมก็เลยบอกว่าโอ้โหน้องคุยดีๆก็ได้อะไรที่เคยเล่าให้ท่านผู้ฟังท่านผู้ชมทราบมันก็เป็นประสบการณ์หลายๆอย่างใช่ไหมครับแต่ว่ามันก็อยู่ที่ความประมาทเราบางทีเราเราพูดน้ำเสียงเรากลายเป็นเราจะไปหาเรื่องอะไรอย่างเงี้ยนะฮะเราก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะฮะ อาจจะเป็นบุคลิกภาพของเราเราเป็นสื่อเราไปถามนู่นถามนี่ถามนู่นไป mention อย่างนู้น mention อย่างนี้บางทีคนที่คุยด้วยท่านก็เลยอาจจะไม่ happy หรือเหมือนกับเราไปตำหนิท่านก็ได้อะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมฮะเราก็ต้องเตรียมทุกอย่างนะเป็นแฟ้มเลยให้เวลาไปหาคุณหมอไปไปกันกับแม่สองคนก็ไม่สะดวกใช่ไหมครับบางทีคุณแม่ต้องใช้รถเข็นก็ต้องหาพี่แม่บ้านช่วยไปด้วยถ้าพี่แม่บ้านพี่อยู่ก็ต้องไปเรียกน้าชายมาช่วยไปด้วยใช่ไหมครับพาคุณแม่ขึ้นไปมันมันมันประเดประดังจริงๆอะนะครับก็เลยถึงบอกว่าฮะพอมีอายุมากขึ้นสิ่งที่สำคัญที่สุดนะครับคือปัจจัยเรื่องเงินนะฮะและเรื่องสุขภาพนะฮะเป็นสองอย่างที่หลีกไม่พ้นจริงๆนะครับอายุห้าสิบอย่างผมเนี่ยนะฮะมาเจอปัญหาอย่างนี้มันก็หนักเหมือนกันนะฮะ นะฮะแล้วเดี๋ยวเราจะมาคุยกับเพื่อนตุ้มนะฮะคุณนรดาในช่วงท้ายนะครับพอดีวันนี้เพื่อนตุ้มจะอ่า <coughs> เข้าสายด้วยนะครับพอดีท่านท่านอ่าเสาร์ที่แล้วกับเสาร์นี้นะครับแล้วเดี๋ยวเสาร์หน้าขอหยุดนะครับเป็นเสาร์เว้นเสาร์นะครับเราก็พยายามปรับปรุงพัฒนานะฮะแล้วก็แบบได้ไปคุยกับแหล่งข่าวหลายๆท่านมาแล้วท่านก็ช่วยให้สะท้อนหรืออย่างน้อยๆนะครับวกกลับมานิดนึงนะฮะหรือว่าให้ท่านทุกหน่วยงานนะฮะสปสชกทมหรืออะไรต่างๆยกเลิกการใช้สิทธิ์ สุขภาพประกันสุขภาพอะไรของท่านก็ได้นะฮะแล้วหันมาใช้สิทธิ์บัตรทองแล้วก็ใช้เงื่อนไขเหมือนกับที่ประชาชนได้รับได้ใช้กันอยู่อย่างเงี้ยนะครับแล้วก็เอาเอาเอาเงินที่เข้ากับหน่วยงานไปชดเชยเป็นค่ารักษาพยาบาลให้กับเจ้าหน้าที่ที่เคยเล่าให้ฟังใช่ไหมครับเปลี่ยนมาเป็นเข้ากองทุนบัตรทองได้ไหมครับแล้วให้ประชาชนแล้วก็พนักงานเจ้าหน้าที่สปสชเจ้าหน้าที่สาธารณสุขนะฮะเจ้าหน้าที่กทมมาใช้บริการสิทธิบัตรทองด้วยนะฮะแล้วก็มาให้เห็นถึงประสบการณ์ที่ประชาชนได้รับในแต่ละวันจากประสบการณ์เรียวๆเลยนะฮะที่ท่านอาจจะได้เห็นว่าท่านตั้งกฎแบบนี้แต่ว่าเวลามาใช้จริงๆประชาชนต้องใช้จริงๆเป็นแบบไหนและท่านจะได้เห็นถึงปัญหาที่แท้จริงว่าอ๋อปัญหาอย่างนี้ที่ประชาชนกำลังเจอและเขากำลังเรียกร้องอย่างนี้เราก็จะได้นำปัญหาที่แท้จริงเนี่ยกลับมาแก้ไขได้ถูกจุดเหมือนกับจุดกี่มึงแล้วเราก็จะได้ปรับปรุงและพัฒนาปัญหานี้ให้ดียิ่งยิ่งขึ้นไปได้ในโอกาสต่อไปนะครับผมก็เป็นข้อเสนอแนะอันหนึ่งที่ได้รับมาจากท่านผู้ฟังท่านผู้ชมหลายๆท่านที่เป็นแหล่งข่าวที่ท่านช่วยแนะนำและท่านช่วยบอกให้บอกต่อให้หน่อยได้ไหมคุณเฮาในฐานะที่เป็นสื่อมวลชนท่านหนึ่งหรืออย่างน้อยๆถ้ามัน ปฐมภูมิยังขอใบส่งตัวได้ยุ่งยากมากก็เอาเป็นกลับไปขอที่สาธารณสุขได้ไหมอย่างน้อยๆเนี่ยสามเดือนหกเดือนถึงหนึ่งปีเนี่ยก็ช่วย ทำให้ ประชาชนที่ป่วยไข้รักษาพยาบาลโรคเรื้อรังต่างๆเนี่ยสะดวกมากขึ้นและสบายใจมากขึ้นลดความเป็นกังวลความเครียดจากการใช้ชีวิตในแต่ละวันที่ต้องเผชิญกับปัญหามากมายอยู่แล้วในการเดินทางไปใช้สิทธิ์รักษา ความป่วยไข้ของตัวเราเองนะฮะก็ฝากไว้ กับทางหน่วยงานที่ดูแลในด้านนี้ด้วยเถิดนะครับได้โปรดให้ความเมตตากรุณากับประชาชนรวมถึงผมด้วยนะครับนี่ผมก็ยังไม่ได้ไปตรวจสุขภาพนะครับตั้งแต่ที่เรื่องเพราะว่าใครๆชอบบอกผมมาเรื่องเรื่องเยอะเงื่อนไขเยอะแต่ผมบอกว่าจริงๆเราน่าจะพัฒนาให้นโยบายตรงนี้มันทำให้ง่ายขึ้นใช่ไหมฮะลดขั้นตอนเพิ่มความสะดวกให้ประชาชนได้ใช้ first priority ในการเข้าถึงสาธารณสุขในการเข้าถึง ภาครัฐต่างๆใช่ไหมครับเพราะเราก็มีส่วนช่วยในการพัฒนาประเทศโดยการเสียภาษีไม่ว่าจะเป็นภาษีมูลค่าเพิ่มภาษีน้ำมันภาษีที่เราใช้จ่ายต่างๆใช่ไหมฮะค่าน้ำค่าไฟค่าโทรศัพท์พวกนี้มีแวตหมดเลยใช่ไหมครับเราซื้อสินค้าในห้างในร้านที่เขามีแวตนอกแวตในไปทานอาหารก็เสียแวต มีค่า service charge มีค่าแวตเราพยายามช่วยเหลือภาครัฐอย่างเต็มที่เราก็อยากจะได้ผลสะท้อนกลับมาจากภาครัฐช่วยเหลือประชาชนในภาคการรักษาพยาบาลขั้นพื้นฐานให้แบบช่วยเราอำนวยความสะดวกได้มากขึ้นด้วยนะครับอาจจะท่านผู้ฟังท่านผู้ชมบางท่านอาจจะมองว่าผมเรียกร้องให้กับตัวเองมากเกินไปหรือเปล่าแต่จริงๆแล้วมีกลุ่มที่ได้รับผลกระทบแบบผมเยอะมากนะฮะแต่ว่าเราไม่มีช่องทางและเราก็เหมือนกับโดนภาวะจำยอมให้เราต้องยอมทำในสิ่งที่ ผู้พิทักษ์กฎตั้งขึ้นมาแล้วเราก็ทำตามกฎใช่ไหมฮะโดยไม่มีเงื่อนไขเพราะว่าถ้าเรามีเงื่อนไขเราก็ต้องไม่ใช้กฎตรงนี้ทำตามตรงนี้แต่ว่าในเมื่อเรายังมีความจำเป็นต้องรักษาพยาบาลเรายังป่วยไข้และเรายังไม่มีรายได้พอที่จะไปที่เอกชนเราก็ต้องใช้ตรงนี้เพราะว่าไปเอกชนก็ไม่ถูกเลยนะครับเอกชนคิดทุกอย่างเลยนะครับ เป็นอะไรที่หนักมากเลยนะฮะก็ลองชั่งใจดูนะครับแต่ว่า first priority ที่ผมเน้นมาประจำก็อยากจะให้ประชาชนได้รับสิทธิขั้นพื้นฐานที่ช่วยเรานิดนึงเถอะนะครับหรือว่าถ้าลดทอนไอ้ตรงปฐมภูมิตติยภูมิเนี่ยนะฮะที่เหมาจ่ายเนี่ยเปลี่ยนเป็นเป็นใช้เป็นประกันบริษัทประกันเอกชนก็ได้นะฮะแล้วเราก็จ่ายเงิน เท่านี้แล้วพอจะได้สิทธิประโยชน์ไหมแล้วพอจะเข้าโรงพยาบาลได้เลยไหมเหมือนกับที่เราใช้สิทธิปฐมภูมิเลยได้ไหมกับตติยภูมิด้วยนะครับทุติยภูมิด้วยนะครับขอความเมตตากรุณาจากท่านผู้ใหญ่ด้วยนะครับวันนี้ก็ขอพักตรงนี้ก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวกลับมาคุยกับเพื่อนตุ้มคุณนรดาในช่วงท้ายอีกครั้งหนึ่งนะครับพักสักครู่ครับ
คุยสบายสไตล์มิสเตอร์เฮา ออกอากาศทุกวันเสาร์ทางมิติข่าว
เดี๋ยวขอจบการ ไลฟ์สดครึ่งแรกก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวค่อยกลับมาคุยกันต่อในครึ่งท้ายอีกทีหนึ่งนะครับกับเพื่อนตุ้มนะครับ
ข่าวมหาชน ที่เก้าสิบ